ต้อนรับท่านแรกนะคะ คุณธนพรตันติยานนท์ค่ะ ผู้บริหารหน่วยธุรกิจ SiamParagon ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ ท่านต่อมานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเอกวิทย์ชัยวรานุรักษ์ค่ะ ผู้บริหารหน่วยธุรกิจสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ มาพร้อมกับเสียงปรบมือเกรียวกราวนะคะ และท่านสุดท้ายค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทิพานัทเลนบุรีค่ะ ผู้บริหารสายงานขายและธุรกิจสัมพันธ์กลุ่มธุรกิจแฟชั่นบริษัทสยามพิวัตรจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านเลย เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาฟังเรื่องราวสนุกสนุกๆแล้วก็ไฮไลท์ความพิเศษของปีนี้ สนุกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้ทั้งสามท่านทักทายแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนสักเล็กน้อยค่ะ
กล่าวสวัสดีนะคะท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดีไซเนอร์นะคะและพันธมิตรนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ในนาม SiamParagon นะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานแถลงข่าว บี เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่วันสยามนะครับ ที่เราจะมอบประสบการณ์แปลกใหม่ก่อนใครที่ไม่เหมือนใครนะครับ
พี่มานะคะทักทายสื่อมวลชนสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติดีไซเนอร์ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ แน่นอนเราต้องเริ่มกันที่ทาง SiamParagon กันเลยนะคะ คุณธนาพรค่ะ ปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าปีนี้ SiamParagon เราครบรอบ สิบเก้า ปีนะคะเราก็จัดเล็กๆไม่ได้เนาะแต่ว่า บี เอฟ ดับเบิลยู ของเราเนี่ยเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกปีเนี่ยงาน Fashion Week นี้นะคะเป็นเป็นงานที่ทุกคนรอคอยนะไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ไม่ว่าจะเป็นผู้หลงรักแฟชั่นทุกๆคนในประเทศไทยรอคอยงานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของ SiamParagon ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะคะแล้วก็เรียกว่าช่วย the ecosystem ของของแฟชั่นในไม่ไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องของดีไซเนอร์แต่ไปจนถึง value chain ทั้งหมดนะคะเพราะว่าการจัด Fashion Week ครั้งหนึ่งเนี่ยแน่นอนคนในวงการแฟชั่นทุกคนเนี่ยก็จะได้ร่วมกันทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนตัดเย็บนะคนดีไซน์จนไปถึงคนชมโชว์นะคะก็เราอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจนะคะที่จะผลักดัน Fashion Week ของเราเนี่ยให้เป็นระดับภูมิภาคนะคะระดับเอเชียเลยนะคะทุกๆปีแล้วก็ต้องบอกต้องต้องกราบขอบพระคุณดีไซเนอร์ทุกๆท่านนะคะที่จริงๆเป็นแรงสำคัญเหมือนกันถ้าไม่มีดีไซเนอร์ก็จะไม่มี Fashion Week นี้แล้วก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์และพันธมิตรนะคะในทุกๆปีนะที่ให้การสนับสนุนวงการแฟชั่นไทยแล้วก็เรียกว่าช่วยกันผลักดันแล้วก็สร้างให้ บี เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยเป็นเวทีนะคะและเป็นแพลตฟอร์มที่เรา ได้โชว์ศักยภาพของดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทย รวมถึงดีไซเนอร์หน้าใหม่นะคะ น้องๆในวงการที่ต้องบอกว่าอยากมาโชว์ผลงาน อยากมาโชว์ creativity อยากมาโชว์ craftsmanship นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีระดับประเทศนะคะ ที่เราจะผลักดันให้ไปให้ได้ไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ในปีนี้ <laughs> เราต้องพูดถึงเรื่องโชว์กันก่อนนะคะ ปีนี้เราอย่างที่บอกว่าจัดใหญ่นะคะ จัดเต็มแล้วก็เพิ่มวันนะคะ จาก สี่ วันเป็น ห้า วัน
โอ้โห
เพราะว่าเราก็ได้รับการตอบรับจากดีไซเนอร์
ค่ะ
เยอะมาก แล้วก็ปีที่แล้วจากผู้ชมนะคะ ปีนี้เราก็ขยายเป็นวันที่ สอง ถึงวันที่ หก ตุลาคม ห้า วันทั้งหมด สิบห้า โชว์นะคะ ในปีนี้ไม่ใช่มีเพียงแต่ดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทย เรายังได้รับเกียรตินะคะจาก International Designer จากเกาหลีและฮ่องกงมาร่วมเดินด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางรัฐบาลเกาหลีนะคะ เค ที ซี ซี ที่เรียนเชิญเรียกว่าดีไซเนอร์แถวหน้าของเกาหลีเนี่ยมาร่วมเดินโชว์กับเราด้วยนะคะ ก็ใน สิบห้า โชว์เดี๋ยวเราไล่กันเลยไหมคะ <laughs> ทุกปีเราจะต้องมีการไล่โชว์นะคะ
ปีค่ะ
ก็วันแรกนะคะเราก็จะเปิดโชว์ด้วยอีซังบอมนะคะ เป็นดีไซเนอร์เกาหลีที่เป็นระดับเอ่อเรียกว่าตำนานของเกาหลีเลย เป็นระดับแถวหน้านะคะ ก็จะมาเปิดโชว์ให้เรานะคะต่อด้วยเป็นเกาหลีเหมือนกันค่ะ Absolute Siam นะคะ เป็น Dry Clean Only Collaboration with Ajo by Ajo ก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่กำลังดังมากกับหมู่วัยรุ่นนะคะ ต่อมาในวันพฤหัสนะคะ เราก็จะมาเจอกับ ที เอ็น ที นะคะ Presented by ที เอ ที นะคะ เป็นโชว์แรกของวันศุกร์นะคะ ต่อด้วยอันนี้ก็เป็นความน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบรนด์จากฮ่องกงก็คือเชียงไฮ้แพนนะคะ ปีนี้ก็จะมาครบรอบ สามสิบ ปีนะคะ โดยใช้คอนเซ็ปต์ว่า Friends of Shanghai Pan ก็เป็นการร่วมมือกับดีไซเนอร์ที่เป็นคู่ขวัญของเขามานะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือมิสเตอร์โจลีนะคะ ต่อด้วย Closet นะคะ ปิดโชว์ของวันพุธพฤหัสของเรานะคะ วันศุกร์เราเปิดด้วย Issue นะคะ Presented by จี ซี นะคะ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่ต้องน่าติดตามนะคะ เพราะว่ามีการ collaboration กับ จี ซี ด้วยนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่ามีอะไรนะคะ ต่อด้วย Poem นะคะ Presented by Nurse Aesthetic นะคะ อันนี้ก็เตรียมมาจัดเต็มเช่นเดียวกันนะคะ มาถึงวันเสาร์ค่ะมาวันเสาร์ เราเริ่มจาก Painkiller Atelier นะคะ ต่อด้วย Nagara นะคะ ต่อด้วย Asawa ค่ะ ก็ปิดโชว์วันสุดท้ายด้วย ลืมชื่อเลย วิธีรัตน์ค่ะ ขอกราบอภัยค่ะ ส่วนวันสุดท้ายนะคะ ก็มี สี่ โชว์เหมือนกันนะคะ เราเริ่มต้นจาก Leisure Project นะคะ Presented by Citizen นะคะ หมู Bangkok นะคะ twenty-seven Friday นะคะ เราก็ปิดโชว์อย่างอลังการด้วย Fly Now ค่ะ ขออภัยนะคะ
แค่นี้ก็จำเก่งมากๆแล้วนะคะ คราวนี้อย่างที่